นะครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าช่องแทรกเตอร์โดม Channel ครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ การเก็บหัวงานนะครับ ว่าจะเก็บยังไงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับนะ กับ L50 นะครับก็คลิปเดิมนะครับ ว่า สมมติว่าเวลาเรามาไถนานะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่า หัวงานมันจะเหลือหัวงานเพราะว่ามันจะไถมาหมดไม่ได้เพราะว่าผานหน้ามันจะชนคันนาซะก่อนนะครับ ผมก็เลยจะมา แจกเทคนิคว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้มันเนียนมันสวยนะครับ เอาเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกนี่ให้แนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับเลยว่าผู้ขับรถเนี่ยให้แทงมุมนะครับ แทงมุมก็คือวางผานให้มันระนาบกับคันนานะครับ ก็คือยิงตรงนี้แหละเนี่ยมุมตรงนี้นะครับเอามุมเฉพาะตรงนี้นะครับนะ ดึงสักประมาณ 3 ครั้งนะครับ เรากะเอานะครับ ถ้าอยากให้ดีเนียนจริงๆเนี่ยเอา 4 ครั้งไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่ารถเราวิ่งมาจะสุดตรงนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วทีนี้นะครับ มุมตรงนั้นก็ต้องยิงนะครับ แทงมุมนะครับ ทั้ง 4 มุมนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเพื่อความเนียนนะครับ นะทำยังไงรู้ไหมครับ ดึงมาปุ๊บนะครับ ตอนแรกใช่ไหมครับ ประมาณกลางๆงานเนี่ย เราจะ เวลามันจะมีวิ่งไปกับวิ่งมาใช่ไหมวิ่งไปก็คือเราจะวางผานจะวางตรงไหนก็ได้ อาจจะวางที่ขอบคันนาเลยก็ได้ หรือว่าจะวางตรงกลางก็ได้นะครับ แต่ว่าเมื่อประมาณ 4 ครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนจะถึงคันนานะครับ 4 ครั้งหรือว่า 5 ครั้งสุดท้ายนะครับ ให้เราวิ่งมาจนสุดคันนานะครับ วางผานเนี่ยตรงขอบคันนาเลยนะครับนะเพราะว่ารถเราวิ่งมาปุ๊บมันจะได้สุดพอดีนะครับ ผมแต่ว่าตรงกลางๆงานเนี่ยเราจะวางตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าให้มันเท่ากันกับหัวงานตรงรถวิ่งมาสุดพอดีนะครับ นะก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ไถมาแต่ทีนี้เวลาถ้าเรามาวิ่งใกล้ตรงนี้นะครับ เราจะวางผานตัดไปแนวนี้ใช่ไหมจะไปวางผานขอบคันนาตรงนั้นนะครับ วางมาปุ๊บนะครับ ทีนี้ ดินมันจะฟูขึ้นมาแล้วทีนี้มาถมตรงเนี้ย ตรงที่เรายกผานเนี่ยทำให้ตรงนี้มันฟูนะครับ ผมแจกเทคนิคก็คือก่อนที่เราจะตัดเนี่ยให้เราใช้ผานหน้าเนี่ยเคลียร์ดินมาก่อนนะครับ เคลียร์ดินตรงหัวงานเนี่ยเคลียร์ออกไปก่อนเฉพาะตรงนี้นะครับ เฉพาะตรงที่เราวิ่งมาสุดนะครับนะเคลียร์ไปวางไว้ตรงนั้นก็ได้นะครับ ไปวางไว้ตรงที่เนี่ยตรงไหนที่มัน ตื้นๆนะครับ นะก็วางไปวางไว้ตรงนั้นแหละนะครับเขี่ยดีๆนะครับ แล้วค่อยไถนะครับนะมันจะไม่ฟูนะครับ ผม นะอันนี้สำหรับสูตรของผมนะครับ แต่ว่าท่านไหนมีสูตรดีๆก็เอามาแชร์กันได้นะครับ นะจะวิ่งมาปุ๊บนะครับ เรื่องนี้มันจะเนียนเลยนะครับ มันจะดูเหมือนแบบ สวยนะครับ ดูแล้วสบายตานะครับ นี่แล้วก็สูตรของผมอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นี่ ตรงนี้ผมจะไม่วางตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมจะไปวางตรงขอบคันนา เพราะว่าผมจะได้วิ่งตรงนี้นะแค่น้อยๆครั้งนะครับ นะก็คือจะมีครั้ง2 ครั้งสุดท้ายอาจจะวิ่งไปจนสุดนะครับ นะแต่ถ้าสูตรนี้นะครับนะ สูตรตรงวางผานตรงกลางแปลงเนี่ย เราจะได้วิ่งทุกครั้งเลยนะครับนะวิ่งประมาณสัก 4-5 ครั้งนะครับ ต้องวิ่งตลอดนะครับ แล้วทีนี้มันก็ ผมว่ามันจะไม่ประหยัดเวลาเหมือนอย่างของผมนะครับ สูตรของผมเนี่ยสูตรของผมจะดีกว่านะครับ ผมแนะนำนะครับ แต่ว่าสูตรนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ประหยัดเวลาตรงที่เราไม่ได้มาถอยวางผานใส่ตรงนี้นะครับ ก็คือวิ่งมาถึงปุ๊บวางผานแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ นะมันก็มีหลายสูตรนะครับสำหรับการไถนามันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ เราต้องมีไหวพริบที่ดีนะครับนะแก้หน้างานนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่ต้องเป็นอันดับแรกเลยนะครับนะเพราะว่าแต่ละหน้างานไม่รู้ว่าสภาพงานของเรามันจะเป็นแบบไหนนะครับ มันมีทุกสภาพนะครับ นะสำหรับงานของเรานะครับ นี่แหละนะครับ นะ เดี๋ยวเอาอีกรอบนะครับ จะย้ำให้ฟังนะครับ ถ้าเอาตามสูตรของผมนะ เวลาวางผานเนี่ยให้ถอยไปวางตรงขอบคันนา ถ้าวิ่งมาสุดก็คือวิ่งให้มันสุดๆไปเลยนะครับ ให้ผานหน้ามันชนไปเลย นะครับนะ มันจะได้ ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดพื้นที่ที่เราจะได้ถอยดึงหัวมุมนะครับ นะ นี่แหละนะครับ แล้วก็แทงมุมนะครับ แนะนำให้แทงสัก3ครั้งก็ได้นะครับนะถ้า2ครั้งนี่น้อยไปนะครับ เอา3ครั้งไปเลยนะครับ เพราะว่าเผื่อบางที่นี่หญ้าเยอะๆนะครับ แนะนำให้เอาผานหน้านะครับ วางนะครับ แล้วก็ดันนะครับ ให้หญ้านะครับ ให้เห็นแต่รากให้เห็นเนื้อดินนะครับ แล้วก็วางผานแล้วก็ลากออกมาเลย นะครับ นะเพราะว่าถ้าหญ้าเยอะๆเนี่ยมันจะกลิ้งไปเฉยๆนะครับ นะ นี่แหละนะครับ แต่ว่าสูตรผมแทงสัก4ครั้งไปเลยนะครับ นะแล้วก็ตรงนี้วางให้มันสุดๆ ถ้าวางสุดปุ๊บเราจะได้วิ่ง วิ่งแบบให้มันสุดสุดขนาดเนี่ยประมาณ2ครั้งนะครับ2ครั้งสุดท้าย นะครับ พวกช่วงแรกๆจะได้วิ่งมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยตรงกลางแปลงนะครับนี่ นะ วิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ ในสูตรของผมนะครับ สูตรนี้ก็ดีเหมือนกันประหยัดเวลานะครับ ไม่ต้องหยุดรถเลยนะครับ ก็คือมีแต่ใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียว นะครับ นะสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ถือว่าง่ายนะครับ นะ กับ L5018 ทำได้ทุกรุ่นนะครับอย่างที่ผมพูดมานะครับ นะการเก็บหัวงานก็โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันกับผมคลิปหน้ากับแทรกเตอร์โดมนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ